ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอ้ายชาย สวัสดีเอื้อย สวัสดีน้องนะครับ สวัสดีอ้ายชายอยู่แดนไกล หากินต่างแดน นมัสการหลวงพ่อเณรน้อยเจ้าอาวาสนะครับ <laughs> มื้อนี้พอดีครับ มื้อนี้หยุดงานครับ ได้หยุดแล้ว กับมื้อก็เฮ็ดงานต่อแล้ววะ มันก็นี่โอเนาะ คิดอยากก้อยคือเก่าแล้วครับ เพีย แดงๆ เลยเด้ ว่าสิก้อย ก้อยห่าง ซอยห่างเลย บัก8x8เลยนะครับ เนี่ย บักตอนนั่นพี่แหละ ก้อยแซ่บๆ นะครับ คนอีประเพณีบ้านเฮาจังซี่ล่ะครับ กินก้อยกินลาบไปซะแล้ว เอาบัก8x8เลยเด้ ผมก็ได้ เนื้อสันครับ ว่าไม่นเนื้อสัน เนื้อบักเอวบ่เนี่ย กินง่ายนะครับ เนื้อสันบ่มี ไปบ่ทัน <laughs> เบิดก่อน <laughs> เหลือมันหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้แหละ เอาซื้อมา 100 ครับ ผืนเดียวก่อน ยำบ่ขาดตัวนี้ ต้องขืดมัน เจอนะครับ ทั้งวันหนาวไป นี่ก็เริ่มหนาวนะครับ เป็นหวัดแล้วก็ได้ ผมก็ได้ พอดีมียาดีกับพ่อแก้ไขนะครับ มียา 40 แก้ไขอยู่ เนี่ย 8x8เลย เนี่ย จะฟักอยู่ครับ แต่ว่าฟักกับมันก็อีกสไตล์หนึ่งนะ ผมได้บ่ได้ฟัก พอดีเนื้อมันงามดี บ่ฟัก นี่เป็นผ้าขี้ริ้ว งามนะครับ งามอยู่ เนื้อร้านนี่ งามอยู่ ผมซื้อประจำ งานนี่ซื้อประจำครับ หยุดงานนะครับ ก็ได้พอได้มีเวลาพักผ่อนร่างกายนะครับ พอมีเวลารีแลกซ์ มาเด้อ เนื้อนิ่ม สดสะอาด ครับ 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 นี่ก็เจ้าเกี่ยวข้าว คึดฮอดบ้านเนาะ โอ้ย ม่วน ตะกี้บ่มีรถเกี่ยวเด้ครับ มีรถสี พ่นบุ่นพุ่นออกกันน่ะ โอ้ย ม่วนคัก กินต้มไก่ต้มเป็ด โอ้ย ถ่ารถสี ส่วนรถสีสิมาซั่น ผู้ถ่าเมาแล้ว <laughs> ครับซอยเลย ซอยห่างเลยนี่ก็ได้ ห่างเลย ซอยห่างห่างเลย เนี่ย ครับผมนี่แหละครับ พอหลับซ้ำนี่ผู้เดียว ขออนุญาตปิด